ถอยเลยพี่ถอยออกเลย อยู่ไหม
ถูกไหม
อยู่ ตักหน่อยพี่เจ้า
เออ
ตักหน่อยตักหน่อย มา ตัวที่สองเรามาแล้วนะ
แม่งติดอะไรเวลานี้วะ
เจอฟาด
สัตว์เอ้ ย
เจอฟาด เนี่ยตัวนี้
อ๋อหางขาด
ตัวนี้เกือบสองโลได้
สัตว์เอ้ย ว่า ปลายางหางขาด เรียบร้อยเลยเพิ่งใส่เมื่อกี้
นะ ระวังระวังระวัง โอเค มา แต้มสองเรามาแล้วช่วงเย็นนะ ส่งนิดนึง จับทะลุเลย มาเรามาตามกันต่อนะว่าเราจะมีแต้ม อีกไหมช่วงเย็นนะ